นมัสการในฮีในฮีวันนี้ก็อยู่กับจินนี่โจนาธานยานซัมเปรเยซัมปรานอูลำคาญมาซีแม่มึงบักปรอบวันนี้จินนี่ก็ไม่เข้าใจเพราะว่ามี เอฟ ซี จินนี่ลองพูดภาษาอินเดียใต้ให้ดูแน่บักปรอบมึงคิดว่ากูเป็นคนอินเดียตีนาฮีนิดเดียวเองบักปรอบแต่ยังไงก็ตามจินนี่ที่ลุงพล
อืม
โอ้ให้ตายสิจินนี่บักปรอบนี่มันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วจินนี่ดูสิลุงพลกินข้าวป้าแตนทายเก้าแสนวิวนั่งแดกข้าวเฉยๆนะเก้าแสนวิวบักปรอบผมสงสัยว่าข้าวที่ลุงพลกินมันไม่ใช่ข้าวธรรมดาแน่นอนมันต้องเต็มไปด้วยสารฟอสฟอไรด์ที่ผสมด้วยทองคำผสมเพชรลงไปบักปรอบคนยังดูเยอะขนาดนี้แล้วจินนี่จะทำไม่ได้หรือไงไปกินข้าวกันบักปรอบลุงพลกินข้าวในป่าแต่บักปรอบกินข้าวบนหลังคาบักปรอบคือผมก็บ่ฮู้ลุงพลกินข้าวอะไรลงไปทุกคนหวังอะไรคลิปนี้ไม่มีเฮียอะไรเลยทุกคนอาจคิดว่ามันอาจจะมีหักมุมหักเหลี่ยมเฮียอะไรไม่มีคลิปนี้นั่งกินข้าวเฉยๆเดี๋ยวผมจะทำทุบสถิติเลยลุงพลเก้าแสนวิวบักปอบเอาสักล้านวิวทุกคนอาจจะหวังเฮียอะไรในคลิปนี้แต่ว่าทีนี้พอบอกเลยบักปรอบมันไม่มีเฮียอะไรทั้งนั้น ชื่อคลิปลุงพล ลุงพลกินข้าวป้าแตนไทยแต่ชื่อคลิปผม ลุงปอบกินข้าว ฮ๊อยย๊าถ่ายบักปรอบ แค่นาทีต้น
สองนาทีสิบแปด
ภาพรู้ ลุงพลนะสองนาทีเอาสี่นาที ถ่ายเริ่มอยู่
คิ้วโค้งหน้ากลมผมยาวต้องตาโอ้สาวบางโพนั้นก็จริงๆ